เป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยเดียก็จะทำงานที่ต้องแต่งหน้าแทบทุกวันเลยทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับสิวรักษามานานมากๆ ไม่หายสักที อันนี้ก็เป็นปัญหาที่หนักใจแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยผิวเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ ลอง search ดูนะคะใน Facebook แล้วก็ Instagram ดูหลายคนเนี่ยนะคะที่มีปัญหาคล้ายๆกับเดียเขาก็มารักษาที่นี่ค่ะ พี่ๆเนี่ยคอยให้บริการตอบคำถามต่างๆนะคะ แบบดีมากๆเลย แล้วก็รู้สึกเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจที่ GRANEDA CLINIC ก็เลยมั่นใจที่จะเลือกที่นี่ค่ะ ผิวหน้าที่กระจ่างใสขึ้น รอยสิว รอยดำ รอยแดงฝ้ากระต่างๆ มันจางลงแล้วก็ดีขึ้นมากๆนะไม่แสบไม่ร้อนเลย เพราะว่าเขาเนี่ยจะคอยมีลมเย็นที่ช่วยเป่าผลลัพธ์ที่ได้นะคะ นอกจากหน้าจะกระจ่างใสแล้วผิวหน้าค่ะ ก็เนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวชอบมากๆเลย มีโอกาสจะกลับมาใช้บริการอีกแน่นอนคุณหมอนะคะ ให้คำปรึกษาดีมากๆ มือเบาแล้วก็น่ารักมาก รวมถึงพี่ๆพนักงานเนี่ยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ที่สำคัญเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้วันนี้เดียพอใจมากๆเลย ยังไงเดี๋ยวจะกลับมาใช้บริการที่ GRANEDA CLINIC อีกแน่นอนค่ะ